การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ขอเสนอภาพยนตร์การ์ตูนเพื่ออนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม Save World Save Life
สนับสนุนโดย
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย สวัสดีครับน้องๆ เจอกันอีกแล้วนะครับสัปดาห์นี้ วันนี้น้องๆคงกำลังสงสัยว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ ใช่แล้วครับ ผมกำลังทดลองทำแบตเตอรี่และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอย่างง่ายอยู่ครับ แต่รู้ไหมครับว่าใครเป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องทั้งสองที่ว่า นักวิทยาศาสตร์ค้นแบตเตอรี่ได้แก่ เขาอเลสซานโดร วอลตา ชาวอิตาลี ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เขาได้ทดลองนำโลหะสองชนิดจุ่มลงไปในกรดเกลือก็จะเกิดไฟฟ้าขึ้น ก็คือทองแดงเป็นประจุบวก และสังกะสีเป็นประจุลบ จากนั้นวอลตาก็ทดลองวางแผ่นโลหะสองชนิดสลับกันไปเรื่อยๆ โดยมีกระดาษชุบน้ำเกลือกั้นไว้ ซึ่งจะทำให้เกิดไฟฟ้า และการทดลองนี้ก็เป็นที่มาของแบตเตอรี่นั่นเอง แล้วปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ไมเคิล ฟาราเดย์นำแม่เหล็กมาจี้กับขดลวด แล้วดึงเข้าดึงออก ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวด จากนั้นก็ทดลองอีกหลายครั้ง จนกระทั่งประดิษฐ์ไดนาโม หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำเร็จ ขณะเดียวกัน โจเซฟ เฮนรี่ ก็พบว่าสามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลได้ โดยวิธีผ่านขดลวดเข้าไปในสนามแม่เหล็ก จากการประดิษฐ์คิดค้นของเหล่านักวิทยาศาสตร์ ทำให้เรามีไฟฟ้าใช้จนทุกวันนี้ ซึ่งไม่เพียงแต่เครื่องใช้เท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้า แม้แต่การสื่อสารก็ใช้ด้วย อย่างเช่นการส่งรหัสมอร์ส และโทรศัพท์เป็นต้น กลับมาในช่วงไฟฟ้าไทยกันนะครับ ต่อจากตอนที่แล้ว ได้กล่าวถึงกำเนิดไฟฟ้าในประเทศไทย หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองผ่านไป การพัฒนาพลังงานไฟฟ้ายุคใหม่ได้เริ่มขึ้น โดยเปลี่ยนระบบการผลิตไฟฟ้าเฉพาะท้องถิ่น ซึ่งเครื่องจักรดีเซลขนาดเล็ก มาเป็นระบบการผลิตจากแหล่งพลังน้ำ และโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ ซึ่งมีระบบสายส่งและระบบจำหน่ายในขอบเขตอันกว้างขวาง ประเทศไทยในขณะนั้นยังไม่มีวิธีใช้เชื้อเพลิงน้ำมันและถ่านหิน ที่จะนำมาผลิตไฟฟ้าในราคาถูกได้ แต่มีแหล่งน้ำและถ่านหินลิกไนต์มากมาย ซึ่งอาจนำมาใช้เป็นประโยชน์ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าในอนาคต ฉะนั้นการพัฒนาพลังงานของประเทศไทยในระยะแรก จึงได้วางแผนโดยอาศัยพลังน้ำเป็นหลัก พุทธศักราช สองพันห้าร้อย รัฐบาลได้จัดตั้งการไฟฟ้ายันฮีขึ้น เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำที่เขื่อนยันฮี ซึ่งภายหลังได้รับพระราชทานนามใหม่ว่าเขื่อนภูมิพล โดยรับผิดชอบการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้แก่จังหวัดต่างๆถึง สามสิบหก จังหวัดในภาคกลางและภาคเหนือ โดยการผลิตกระแสไฟฟ้าที่เขื่อนภูมิพลนี้ ถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าแห่งแรก พัฒนาระบบไฟฟ้ายุคใหม่ที่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม และประชาชนยังได้ระบบกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในหน้าแล้งอีกด้วย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย